วันนี้ขายปลากันนะครับ ตอนนี้อยู่ใน gofishing นะฮะ ปลาเราก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะ สามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โหนะฮะ เดี๋ยวเราไปขายกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้ตัวหนึ่งที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลเนี่ยผมจะไม่ขายผมล็อกไว้นะครับ นะ ตอนนี้ล็อกไว้นะ ไม่ขายนะครับ เพราะว่านานๆได้ทีนะ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขายกันว่าจะได้กี่บาทนะ ไปเลย โอ้โห โอ้โห ติดอะไรวะเนี่ย ติดกำแพง ติดรั้วเหรอ เฮ้ย นาย มาขายปลาหน่อย โอเค ได้สิ อ๋อ ฉันจะขายหมดนี่เลยนะ นายรับซื้อหมดไหมอ่ะ รับซื้อหมดอยู่แล้วล่ะ นายขายมาเลย โอเค ได้เลย ขายหมดเลย แล้วอะไรอ่ะ เก้าสิบสองล้านบาท เย้ สุดยอดเลยนะครับทุกคน ได้ เก้าสิบสอง ล้านนะครับ เต็มตะกร้านะฮะ โอเคนะครับ